ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 24 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ส่อง11ตัวจริงแมนยูบดลิเวอร์พูลศึกแดงเดือดภาคต้นเอฟเอคัพ โดยงานที่ทางเช็ค line up แมนยูกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะในเกมรับมือกับทางลิเวอร์พูลด้วยศึก FA คัพคาดดีนแฮนเดอร์สันแล้วก็อเล็กซ์เทเลสอาจจะได้ลงจริงๆบ้างในเกมค่ำคืนวันนี้ก็เป็นได้ครับ โดยทางโอเล่กุนนาร์โซชานั้นผู้จัดการทีมของแมนยูนำทัพปีศาจแดงต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในศึก FA คัพรอบที่ 4 ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดในคืนวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคมนี้ ซึ่งแมนยูของเรานั้นกำลังทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมนำเป็นจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและเพิ่งจะแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวจากทั้งหมด 12 เกมหลังสุดในทุกรายการ ขณะที่ในศึก FA คัพรอบ 3 เอาชนะวัตฟอร์ดมาได้แบบบุดหวิดไป 1-0 ในเกมแดงเดือดภาค FA คัพในวันอาทิตย์นี้นะฮะ โซชาเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้ว อย่างแบรนดอนวินเรียน มาร์กอสโรโฮ และก็ฟิลโจน ขณะที่ทางฟาคุนโดบิยิสตรีติดโควิด -19 ซะอย่างนั้น โดยโซชาอาจจะพักผู้เล่นบางตำแหน่งโดยเริ่มต้นจากผู้รักษาประตูที่ดินแฮนเดอร์สันจะได้ลงมาเฝ้าเสาแทนดาบิด เดเคอาส่วนแบ็กโฟจะใช้อารอนบิสก้ายืนแบ็กขวา ส่วนด้านแบ็กซ้ายจะให้อเล็กเทเลสเล่นแทนลุคชอ ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นยังเป็นตัวหลักโดยเกมนี้น่าจะได้จับคู่กับชาวิเชอร์ลินเลิฟส่วนกองกลางตัวตัดเกมคู่นั้นให้กับทางเนมันยามาเตสกับทางสกอตแม็กโชมิเน่ทำหน้าที่โดยที่เฟร็ดจะได้พักกันบ้างในค่ำคืนวันนี้ ส่วนด้าน 3 ตัวรุกให้กับทางมาคัสแรชฟอร์ดได้ไปยืนทางฝั่งขวา ส่วนปอลป๊อกบาประจำการด้านซ้าย โดยให้บรูโน่เฟอร์นันเดสคอยทำเกมอยู่ด้านหลังอีสันคาวานี่ที่จะรับหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะแต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็เป็นการพูดถึง 11 แข้งตัวจริงที่จะลงในค่ำคืนวันนี้ ไม่แน่อาจจะเห็นดีนแอนเดอร์สันก็เป็นได้ต้องรอรุ้นกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับเอาเรื่องง่ายผีเตรียมจ่ายเงิน 55 ล้านปอนด์ดึงดาโยเข้าสู่รังผี โดยงานที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราที่ผมพร้อมตัดหน้าทุกๆดีลเลยนะฮะในการดึงตัวดาโยโอเมกาโนมาร่วมทัพหลังจากมีรายงานมาว่าพวกเขาเนี่ยจะจ่ายเงินสูงถึง 55 ล้านปอนด์ โดยก็หลังจากสโมสรแอร์แบร์ไลซิกนะฮะได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่ของยุโรปหลายๆทีมเลยก็ว่าได้ และหนึ่งในนั้นก็คือปีศาจแดงที่ถูกโยงนักเตะมาอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงลิเวอร์พูลเชลซีและก็ไบเยิร์นมิวนิก โดยตามการรายงานจากสื่อจอมแฉสื่อผู้ดีของอังกฤษนะฮะระบุเลยว่าแม้ว่าค่าสัญญาของกองหลัง 22 ปีรายนี้อยู่ที่ประมาณ 38 ล้านปอนด์แต่ด้วยการที่มีสโมสรมากมายพร้อมลงสนามยืนยันแย่งตัวส่งผลให้ปีศาจแดงนั้นเตรียมเพิ่มเงิน ในการเพิ่มให้กับไลป์ซิกยอมเจรจาด้วยเป็นรายแรก แต่กระนั้นปัญหาขั้นตอนต่อไปก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการมัดใจ ซึ่งอุปเมกาโนคนนี้ได้สื่อสารผ่านเยอรมนีเผยว่ามีนักเตะมีใจให้กับทางบาเยิร์นมากกว่า นอกจากนั้นสื่อในสเปนระบุเลยว่าหากแมนยูนั้นพลาดตัวกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้ พวกเขาพร้อมกลับไปล่าตัวราฟาเอล วารานแนวรับตัวเก่งของเรอัลมาดริดนะฮะมาร่วมทีมในฤดูกาลต่อไป เพราะสัญญาของแข้งวัย7ปีรายนี้จะหมดลงในกลางปี 2022 นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของผีแดงของเรา จะได้เห็นโอบาเมกาโน่คนนี้ซบทางแมนยูนั่นเองครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าเดี๋ยวนี้จะเกิดขึ้นจริงมากน้อยแค่ไหน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เข้าทางผีแดงจริงๆ โดยกันที่สัปดาห์นี้นะผมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั้นพักเบรกหลีกทางให้กับบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอย่างเอฟเอคัพซึ่งเป็นการเข้าแข่งขัน4คู่เอกก็คงจะหนีไม่พ้นศึกแดงเดือดเวอร์ชันบอลถ้วย ซึ่งแมนยูนั้นเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของลิเวอร์พูลจะลงฟาดแข่งกันในวันที่ 24 มกราคม คือวันนี้ในช่วงเย็นนั่นเอง และชั่วโมงนี้ยังไงก็ต้องถือหางนะฮะปีศาจแดงเอาไว้ เพราะจะลงด้วยตำแหน่งจ่าฝูง ขณะที่หงแดงที่มีศักดิ์เป็นแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกนั้นออกมาเยือนเกมนี้ด้วยความไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากฟอร์มในลีก 5 นัดหลังสุดเนี่ยสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะฮะ แถมยังยิงใครไม่ได้มา 4 เกมติดต่อกันแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร เพราะช่วง 2-3 ปีหลังมานี้ลิเวอร์พูลนั้นยิงได้มากมายก่ายกอง แต่ตอนนี้ 3 กองหน้าอย่างโมเมดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ และก็โรเบโต ฟิมิโน ดันนัดกันฝืดนะฮะ โดยไม่ได้นัดหมาย แถมตัวความหวังอย่างเทียโก้โชต้าก็ยังเจ็บไม่หายสักที ตอนนี้มานั่งสำรองเหลือแค่ดิว็อกโอริกี้กองหน้าทีมชาติเบลเยียม ที่เป็นกองหน้าธรรมชาติที่เหลืออยู่ณเวลานี้ ซึ่งบอกตรงๆเลยนะว่าหลังจากจังหวะที่ยิงบอลชนคานในเกมแพ้เบิร์นลีย์ไป 0-1 สาวกเดอะคลับเนี่ยต่างบอกกันว่ายอมทนใช้3หอกที่ฟอร์มฝืดไปเรื่อยๆ ดีกว่าฝากความหวังไว้กับทางโอริกี้ ปิดกับทางแมนยูที่ยิ่งเล่นยิ่งดีดีจนไม่มีคำว่าคิดว่าจะก้าวขึ้นมารั้งจ่าฝูงในขณะนี้ โดยเฉพาะพอล ป๊อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ ที่ก่อนหน้านี้เคยโดนต่อว่านะฮะเป็นตัวถ่วงไม่มีประโยชน์และก็หมดใจไป แต่ตอนนี้กลายเป็นเดอะแบกของปีศาจแดงไปซะอย่างนั้นนะฮะในยามที่ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพลย์เมเกอร์คนเก่งหมดมุกป๊อกบาก็ขึ้นมาทำหน้าที่แทน และก็แบกทีมแทนเขาเช่นเดียวกับการได้เอดิสันคาวานี่กองหน้าตัวเป้าเข้ามาทำในเกมในแนวรุกปีศาจแดงก็ดูวูบวาบขึ้นไปเยอะเลย คาวานี่เป็นกองหน้าที่ขยันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว และด้วยประสบการณ์ที่มากมายทำให้จังหวะการสอดหาช่อง หรือวิ่งหาที่ว่าง หรือแม้กระทั่งไปอยู่ในจุดที่ทำประตูได้ ทั้งหมดนี้ทำได้อย่างเนียนกริบ ซึ่งที่กล่าวมานั้นก็หาได้ยากซะเหลือเกินนะฮะในตัวของอองโทนี่มาซิยาน และก็มาครับแรชฟอร์ดรวมไปถึงเมสันกรีนวูดซึ่งตอนนี้แฟนบอลหรือกูรูหลายต่อหลายคนยังทำตัวกันไม่ถูกกับการขึ้นมารับตำแหน่งจ่าฝูงของศึกฟุตบอลอังกฤษของแมนยู โดยมานั่งนึกกันว่าแมนยูนั้นจะคว้าแชมป์จริงๆได้หรือไม่แต่ชั่วโมงนี้ดูแลภาษีแมนยูดีที่สุดแล้วเพราะตอนนี้บรรดาทีมคู่แข่งนักเตะนะฮะเจ็บแล้วก็เจ็บไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่เจ็บยกแผงน่าจะอีกสักพักหนึ่งกว่าจะคืนฟอร์มได้ขณะที่แมนซิตี้รองจ่าฝูงที่กำลังไล่บี้แมนยูมานั้นต้องเสียเควินเดอะบรอยจอมทัพคนเก่งไปถึง 4-6 week เรียกได้ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่บริเวณสีฟ้าถึงกับต้องกุมขมับกันเลยทีเดียวเพราะ KDB ถือเป็นหัวใจหลักของทีม ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ก็ฟอร์มคงเส้นคงวานะฮะแล้วก็มีลุ้นแชมป์เช่นกันแต่ก็ต้องมาเสียเจมี่วาร์ดี้ดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปอีก 2-3 สัปดาห์ส่วนด้านเชลซีของผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ คู่แข่งแย่งแชมป์ของแมนยูงานนี้ต้องเดินสะดุดกันไปทีละคน2คนมันก็อดนึกไม่ได้มาว่าทำไมทุกอย่างมันดูเข้าทางซะเหลือเกิน เหมือนกับว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกนี้มันปูทางมาให้ที่จะให้ทางแมนยูนั้นได้โชว์ฟอร์มในโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งหลังจากห่างหายไปนานกว่า 8 ปีด้วยกันนะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงการเข้าทางของแมนยูที่แต่ละสโมสรในการลุ้นแย่งแชมป์นั้นมีนักเตะเจ็บไปหมดเลยนะฮะและมีแนวโน้มว่าทีมแมนยูของนั้นจะเดินด้วยทางกีบกุหลาบนั่นเองก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ หงส์น่าเป็นห่วงซะแล้วเกร็ดน่ารู้สนใจก่อนแดงเดือดเวอร์ชั่น FA คัพแมนยูปะทะกับทางลิเวอร์พูลค่ำคืนวันนี้ โดยคืนนี้มีศึกแดงเดือดให้ชมกันอีกแล้วนะฮะแต่เที่ยวนี้เป็นเกม FA คัพรอบที่ 4 โดยแมนยูนั้นที่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินได้เตะที่รังโอลด์แทฟฟอร์ดดวลกับทางลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงแม้ฟอร์มการเล่นในชั่วโมงนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่อะไรเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเหมือนกันนะฮะในการแข่งขันถ้วยใบนี้และนี่คือเกร็ดเล็กน้อยที่น่าสนใจก่อนเกมศักดิ์ศรีณโรงละครแห่งความฝัน โดยกันที่แมนยูคว้าแชมป์ FA คัพมาแล้วถึง 12 สมัย ซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 รองจากอาร์เซนอล 14 สมัย ส่วนลิเวอร์พูลได้แชมป์ 7 สมัย ทั้งสองเจอกันในศึก FA คัพมาแล้ว 17 ครั้ง โดยแมนยูนั้นมีสถิติเหนือกว่าด้วยการชนะ 9 ครั้ง ส่วนลิเวอร์พูลได้เฮ 4 ครั้ง คือเสมอกันไป 4 หน การปราชัย 9 ครั้งต่อแมนยูนั้นทำให้ปีศาจแดงเป็นทีมที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้มากที่สุดในถ้วย FA คัพ แมนยูคว้าชนะรวดใน 7 เกมหลังสุด ยามได้เตะที่บ้านของตนเองในศึก FA คัพแถมไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว ผู้เล่นทีมเยือนคนล่าสุดที่ทำประตูใส่แมนยูได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนั้น ในศึก FA คัพก็คือดิมิทรี ปาเยตของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อเดือนมีนาคมปี 2016 นั่นเอง ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ปีศาจแดงตกรอบ 4 FA คัพเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2012 ซึ่งนั่นก็คือการบุกไปพ่ายลิเวอร์พูลเป็น 1-2 แต่ในปี 2014 พวกเขาร่วงรอบ 3 นะฮะด้วยน้ำมือของสวอนซีซิตี้ทว่าหลังจากนั้นปีศาจแดงก็เข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศได้เป็นอย่างน้อยทุกซีซั่นเลยนะ อย่างไรก็ตามความพ่ายแพ้ทั้ง 4 ครั้งในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในประเทศของแมนยูนั้นในฤดูกาลนี้เกิดขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งหมดเลยก็คือ 3 เกมในพรีเมียร์ลีกและก็ 1 เกมในศึกคาราบาวคัพ ซึ่งลิเวอร์พูลผ่านเข้าถึงรอบก่อนรอง FA คัพได้ถึง 2 หนเท่านั้นนับตั้งแต่ที่ทางพวกเขาได้แชมป์รายการนี้ครั้งล่าสุดในฤดูกาล 2005 ถึง 2006 นอกจากนี้หงส์แดงไม่สามารถไปไกลกว่ารอบ 4 ถึง 4 ถึง 5 ฤดูกาลภายใต้การนำทัพของกุนซือเจเกนคล็อปนั่นเอง และสุดท้ายอย่างไรก็ตามหงส์แดงได้เฮรวดในเกม FA คัพ 3 นัดหลังสุดที่ต้องตัดสินหาผู้ชนะในการดวลจุดโทษนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นเกร็ดน่ารู้ก่อนเกมนะฮะที่แมนยูนั้นจะต้องเจอกับทางลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันนี้ที่บ้านของตนเองต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรเตรียมรับชมกันได้งานนี้สุขอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ